มองไม่เห็นนะคะเอาละค่ะ
ครับ
แล้วพื้นด้านหน้านี้เรานั่งได้เลยนะคะ ถือว่าเราได้นั่งบนหาดทรายนะคะ นี้ต้องขออนุญาตไปสัมผัสไปด้วยเลยนะคะอ่ะอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดค่ะนะคะ
So right now we are waiting to the um, the grand opening for Phuket Festival Seafood and Gastronomy at Patong Beach. So right here our uh, guest and our government is already the our event, and we uh, wait for the event and then we go to the grand opening.
แล้วก็ในส่วนของการจัดงานในวันนี้นะคะ ก็ถือว่างานหรอยริมเล นะคะเราจัด ป่าตองที่หลายปีแต่นี้นะคะก็ยังถือว่ายังร่วมกันทุกภาคส่วนนะคะในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศบาลเมืองป่าตองหรือพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตเราไม่สามารถที่จะจัดงานได้
ครับผม ใช่
สำเร็จหากไม่มีการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนค่ะ
ท่ามกลางวิกฤตท่ามกลาง
ค่ะ
เรื่องของงบประมาณที่จำกัดเนี่ยแต่ว่าด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนเนี่ย
ใช่ค่ะ